In the black lines. Maybe this is the night. I can win the fight.
โอเคครับผมก็ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็มาอยู่ผมในเกม Hero of Earth นะครับผม หรือว่าเกมฮอนนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะผมจะมาเล่น นินจานะครับผม หรือว่า Silhouette นะฮะ โอเคนะฮะ ตัวนี้ไม่ค่อยได้จับนะผม จะมาอยู่ที่เลนกลางแล้วกันนะ
ระวัง
Got it.
โอเคนะผมก็ปล่อยคลิปลงไปแล้วนะครับผม
Right away.
จะมาอยู่ที่เลนกลางนะ
I'm there.
ตัวนี้ก็ ผม
Right away.
ไม่ค่อยได้จับนะผมตัวนี้
Got it.
อาจจะเล่นดีไม่ดีบ้างก็ขอไปด้วยนะครับ
Disappear! Done.
ไม่ใช่ว่าไม่จับไม่เล่นเลยนะผมเพราะว่า
Die already! Ha!
ยังไงเล่นไม่เป็นนะฮะก็เลยอยากลองเล่นดูนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะ
Got it. You delay me.
แล้วผมก็จะมาเจอกับแพนด้านะฮะ
I'm there. Surprise! Out of my way! You delay me.
จะ
Bloodlust.
เลนบนนะครับผมได้ปัดรัดไปนะ ฮะ
Out of my way!
อาเชอร์นะครับผม
In a flash.
เจอแพนด้านะฮะในเลนกลางนะฮะ
Surprise! Got it. Out of my way!
ทำไมมันเบาจังอะ
I'm there.
คลิปกระดันมาละ
Surprise!
อ้าว เจองัด
Right away.
หนึ่งที เกือบตายนะฮะ
Done. Die already!
โอ้โหแรงจริงๆนะสกิลแพนด้า
I'm there. Disappear! In a flash.
เราก็ยังอยู่นะยังไม่ไปนะ โอ้
Right away.
นี่ผมโดนกดแล้วเนี่ย ก็อย่างนี้ครับผม
Got it. You delay me. Right away.
ยังไม่ไปนะแพนด้า
Die already!
กดผมนะฮะ
In a flash. Right away. Out of my way.
เห็นเขาว่านินจามัน skill แรง skill โหดนะผมก็เลยอยากลองเล่นดูนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะฮะ
You delay me.
In a flash.
แต่ว่า ดาวกระจายหมุนเร็วมากนะฮะ
Surprise.
บางทีก็กะไม่ถูกนะครับผม เจองานอีกละ
Got it.
ทีนี้ยังไงครับผม
Disappear.
อ้าวยังไงแพนด้า ยังไง
I'm there.
กะดีๆครับผมอีกหนึ่งที่ตายนะฮะ
Die already. Got it.
โห
Disappear.
ก็ได้อยู่นะผม
Right away.
ก็โอเคนะฮะ
Surprise. I'm there. You delay me.
นะฮะก็
Got it. Surprise.
แพนด้าก็หายเอาก็มาแล้วนะครับผมโอ้มาไวจริงนะฮะ
Done.
ศัตรูหายไป
เติมเลือดไว้ก่อนนะครับผม
I'm there.
ถ้างัดผมไปอีกนี่ผมตายแน่นอนเลยนะ
In a flash.
ผมได้รุ่นเฮดนะฮะ มาเจอลูกเลยนะผมเดินมายังไม่มีใครมาเก็บนะฮะ
Got it.
ผมรอขวดก่อน
I'm there.
ผมจะไปที่เลนไหนอะไปแพนด้าต่อไหม
Done. I'm there.
ผมจะเดินไปอย่างนี้เหรอ
Right away.
ได้ไหม ไม่เอานะไม่กล้าเสี่ยงฮะ
Got it.
เดี๋ยวโดนแพนด้างัดอีกนะฮะ
ศัตรูหายไป
Out of my way.
กลางหายนะไปไหนโอ้ยังอยู่นะฮะนึกว่าไปบนนะฮะ
I'm there. You delay me.
เดินไปเก็บรูเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้นะ
Done. Die already.
ตอนนี้อันติผมมาแล้วนะฮะ
Got it.
อันติเป็นยังไงยังไม่รู้นะแยกล่างหรือเปล่านะน่าจะ
Disappear.
แยกล่างนะฮะ
In a flash. Surprise. Right away. You delay me.
น่าจะแยกล่างนะฮะ
Done. Surprise. In a flash. Disappear.
ยังไงแพนด้ายังไง
Done. Die already. In a flash.
แพนด้าไม่อยู่แล้วนะ เอาถอยถอย ไม่เห็นนะกลับไปไหนไม่รู้
Surprise.
ศัตรูหายไป
มาดันป้อมเลยนะไม่มีใครอยู่ละ
I'm there. Die already. Got it. Disappear.
โอ้เล่นล่างไล่กันมันเลยนะ
I'm there.
จะไปล่างทันหรือเปล่า ใครมาสเกลนะตายนะฮะ
Got it.
ศัตรูหายไป
โดนไปนะสเกล
Surprise.
โดนมามิดอนปล่อย สาลายใส่นะฮะ
Disappear. Done.
ไม่มีใครจริงๆเหรอเลนกลางเนี่ย
ศัตรูหายไป
กลางหายนะ
Surprise.
เงียบจังเลยนะฮะ ผมก็ฟาร์มนะครับผมไม่มีใครอยู่นะ
ระวัง
Disappear!
ผมก็ฟาร์มสบายเลยนะ
ศัตรูหายไป
มีใครมาที่
I'm there.
มีใครลงมากลางนะฮะมีใครหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่เห็นนะ
Right away.
ขึ้นไปแล้ว
ระวัง
แพนด้าโอ้โหแพนด้าไปบนนะ เรียบร้อยไหม ไฟเลอร์ไม่เหลือนะฮะ
Done.
ยังไงโอ้โหโดนเสกนะแต่ผมมีเฮดนะกดเฮดไปโอ้โห
In a second. Disappear!
หนึ่งทียังไง
In a second.
เอ้าโดนสวิป
Piece of cake.
โอ้โห
Too easy.
เมื่อกี้โดนวิสเลเยอร์ด้วยนะฮะเมื่อกี้ปล่อยม้วนโดนไปเฉยเลยเมื่อกี้
Out of my way.
โดนแพนด้าไปด้วยนะเมื่อกี้โอ้โห ก็ถือว่าแรงนะฮะ
I'm there. Got it.
เมื่อกี้ก็มืดนะผมปล่อยไปมั่วๆนะเมื่อกี้โดนเฉยเลยโอ้โหแรงจริงนะ
Done.
ผมชอบเป็น โกนมาเชอร์นะ ฮะ
I'm there.
รองเท้ากดนะฮะ มาแหลกอะไรตอนนี้เนี่ย
Done.
ผมจะลงไปที่เลนกลางก่อนนะ
Got it.
ไปดูรูนก่อนมีรูนเกิดยังอ่ะ
ศัตรูหายไป
รู
In a flash.
นปลอมนะฮะ อ้าวแพนด้าอีกนะฮะ
Done.
ศัตรูหายไป
แพนด้ามาอีกนะฮะเห็นหรือเปล่านะ
In a flash.
ไม่ทันนะฮะ
Got it. You delay me.
ระวัง
I'm there.
ไม่ทันนะครับผมเมื่อกี้ เขาเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ
In a flash.
อ้าวนี่เป็นรุ่นเฮดอีกแล้วนะครับผมโอ้โหมันผมโชค ดีอะไรขนาดนี้
I'm there. Out of my way.
ระวัง
ผมจะฆ่าแพนด้าอะไรหรือเปล่านะ
In a flash.
ลองดูนะฮะ หรือว่าผมจะตายเองนะ ฮะ
Got it. You delay me.
โอ้โห
I'm there.
เข้าผิดอันนะฮะเมื่อกี้
Right away.
แยกล่างไปแล้วนะฮะ ตายไหม
Surprise.
นะโอ้โห
Done.
น่าจะเรียบร้อยนะฮะ
Right away.
ไม่เหลือนะผม
Disappear! In a second.
ตายนะฮะโดน swiftblade ulti ไปไม่เหลือนะฮะ อันนี้ก็วิสเลเยอร์ก็ตายไปนะอ้าว swiftblade ฟันมาหนึ่งที
One of your structures is under attack.
ยังไง ดีไฟเลอร์โอ้โหยังไงอาเชอร์ยังไงอีกหนึ่งที อีกหนึ่งที ไม่ได้นะฮะ swiftblade ดีอ้าวแพนด้ามารับกรรมแทนนะฮะ
ป๊อกเด้งสองดอก
หยุดไฟเลยก็เกือบตายนะฮะเมื่อกี้
In a flash.
ผมจะไปที่เลนล่างนะฮะ
Right away.
ศัตรูหายไป
I'm there.
ไปดันป้อมล่างนะผมกับดิจิแนนะฮะ มีดอนด้วยนะ
In a flash.
ดันเนียนเลยนะฮะ
Surprise.
ก็แรงเหมือนกันนะฮะ
ไอ้ยะเฉ ย
Out of my way.
เลนกลางได้ดีนายป้อมไปแล้วนะ
Done.
รอคลิปดันนะฮะ จะไปดันป้อมกลางป้อมล่างต่อนะฮะ
In a flash.
Illusion.
You delay me. Got it. Disappear!
แรงจริงนะครับผม เอาใครมา
Right away.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ปักอะไรไว้นะฮะ
Got it.
น่าจะเป็น swiftblade นะเมื่อกี้ ใครโดนอะ ดิจิแน่
Right away.
ปล่อยงูไปหนึ่งที่
Got it.
เอาโดนฟันเอาดิจิแน่ไปทำไม เรียบร้อยนะฮะ เดินเข้าไปไม่รู้ เรื่องนะผมก็
One of your structures is under attack.
เดินเข้าไปแบบ
Right away. You delay me.
กะจะฆ่านะแต่เขาฆ่าโดนฆ่าก่อนนะฮะ
Done.
ก็ช่วยไม่ได้นะฮะ ผมก็กลับ
Got it.
ไปดูรูนก่อนนะฮะ
Done.
รู
In a flash.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
นปลอมนะฮะ
Got it. Done.
ก็แยกล่างไปแล้วนะ แยกทำไมไม่รู้นะ
Surprise.
แยกเล่นๆดูนะผมเป็นยังไงนะฮะ
Right away.
ไม่มีใครมาเลนกลางนะฮะ
In a flash.
ก็ฟาร์มไปนะ เอาป้อมกลางไว้หรือเปล่า
I'm there.
เหมือนจะมีใครมานะ
Done. You delay me.
ใช่หรือเปล่า ยังไม่มีนะ
Right away. Out of my way.
เอาป้อมกลางต่อนะ ใครเดินมาแวบๆไม่มีนะคิดไปเอาสเลเยอร์นะ
Surprise.
โห
I'm there.
จะมารอป้อมกลางนะฮะ มีใครอีกหรือเปล่านะฮะ
Done. I'm there.
ไอเทมชิ้นต่อไปผมว่าผมจะเป็นนูนะ แต่ว่าผม บอกอย่างนี้ไปก่อน
Right away.
ได้รูนอีกแล้วนะฮะ
In a flash.
รูน หายตัวนะผมรูนวินวองนะฮะ
Right away.
Invisibility.
I'm there.
จะได้ไหมวิสเลเยอร์นะฮะ โอ้โห ไปไหนกันหมดนะฮะ
One of your structures is under attack.
โอ้ อยู่ในป้อมนะฮะ แต่ว่าเขาเดินไปในป่านะ
Done.
เดี๋ยวผมลองไปในป่า ยังไงตายไหมโอ้โหมันเยอะจังเลยอะ
In a flash.
จะได้ไหม
Done.
จะได้ไหม
You delay me. In a
โอ้โหได้ยังไง
Out of my way.
swiftblade
I'm there.
ไม่ทันนะฮะเมื่อกี้
You delay me.
เข้าไปในป่าพี่
Right away.
Homicidal!
ไม่ได้นะฮะ
Out of my way.
เข้าไปในป่านะฮะ
Got it.
One of your structures is under attack.
ผมก็แยกล่างมั่วนะเอา
Right away.
ตัวไหนกันแน่เอาโอ้โห อันติตัวปลอมผมนะฮะโอ้โหโดนจีเนียสับไปนะฮะ
Disappear!
เมื่อกี้อันติตัวปลอมของแพนด้า
Got it. You delay me. In a second. In a second.
โอ้โหแรงอย่างโอ้โหสเกล ตายตายไหมโดน ซูม
Right away.
โอ้โหไม่ตายนะฮะโอ้โหเกือบ
I'm there.
รอดไปนะครับผมโอ้โห
Done.
เกือบตายนะฮะอีกนิดเดียวนะเลือดเหลือ
Got it.
19% นะฮะ
Serial killer.
เมื่อกี้
Done.
อ้าวยังเดินมาเฉาะผมอีกนะฮะ ยังไงผมก็ไม่รอดอยู่แล้วผมเมื่อกี้ สเกลนี่ตัวป่วนนะครับผม
ศัตรูหายไป
ต้องออกเป็นนูละ
ระวัง
ผมต้องออกเป็นนูสโตนละอ้าวเฉาะอีกแล้ว ยังไงอ้าวยังไงอีกทีเดียวไม่ได้นะฮะ เขาพากันมาแล้วนะ ผ่านขึ้นมาแล้ว
ถอยไป
สเกลมีซูมอีกน่าจะไม่รอดนะฮะ หมอมิดอนนะฮะ โอเคนะฮะ
Right away.
ผมจะมาที่เลนกลางนะเมื่อกี้จะมีนายนะ
Done. Surprise!
จะเข้ามาหรือเปล่าผมแยกล่างไว้ล่างฟอร์มไว้
In a flash.
ซ่อนไว้ก่อน
Disappear!
โอ้โห โอ้โหแพนด้า เกือบตายนะฮะผมแยกล่างไว้ทันนะฮะ
I'm there. In a flash. You delay me. Done.
เมื่อกี้เขาผมว่าเขาจะมาป้อมกลางนะเมื่อกี้
Got it. Right away.
ไปดูรูนก่อนไม่มีรูนนะฮะ
Done.
เลนกลางไว้หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวผมไปดูรูนล่างก่อน
Right away. Done.
ไม่มีนะฮะ สเกลเก็บไปแล้วนะใช่ไหมใช่
In a flash.
สเกลน่าจะดูไปแล้วเมื่อกี้
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
วิสเล เยอร์ไม่เหลือนะฮะเมื่อกี้ โดนสับหัวแตกไปนะฮะ
Done.
จะไปที่กลางล่างต่อนะฮะ ยกข ยงมาเลยนะฮะอ้าวแพนด้าไม่ทันนะฮะ
I'm there. Right away.
เอาสเกลยังไง
Disappear! In a second.
ไม่เหลือนะฮะ
Ultimate Warrior.
ผมดึงสตันไว้ไม่ทันนะ
In a flash.
แต่ว่าก็ได้ไปนะฮะ
Right away. Out of my way. I'm there.
จะมาพุ่มล่างอะไรหรือเปล่านะ อ้าว swiftblade
Disappear! Right away.
โอ้โห จีเนสโอ้โห
Done.
สดนะครับผม
Got it.
ก็น่าจะมาพุ่มล่างนะฮะ
Right away.
You delay me.
ไม่มีใครมาผมก็เอาป้อมล่างนะฮะ
I'm there.
สเกลอาจจะมาตรงนี้หรือเปล่า ยังไม่มานะ เอาป้อมล่างไปนะฮะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
In a flash.
ก็ได้ไปนะฮะ
In a second.
ก็จะไปดักต่อนะฮะผมมีใครมาผมมาหรือเปล่า
Done.
ไม่มีนะฮะในป้อมหมดนะฮะ
In a flash. Got it. Disappear!
ผมก็ได้เป็นชิ้นส่วนของนูนแล้วนะครับผม
In a flash. Out of my way.
ชิ้นส่วนเดียวท่านผมก็จะได้เป็นนูนสโตนละ
Right away. In a second.
ผมก็จะไปดูรูนบนนะ
Done.
รูนปลอมนะฮะ
Right away.
วิ่งรูนนะผมทั้งวันนะฮะ
Done.
วิ่งรูนอย่างเดียวนะฮะ
In a flash. Done.
โอ้โหได้ double นะฮะ
Right away.
โอ้โหมีแต่ rune ดีๆนะผม วิ่งมาเก็บทีไรนะ ฮะ
I'm there.
ผมจะไปบนนะฮะ
Got it. You delay me.
เพื่อนอยู่บนหมดแล้วนะผม
Got it.
ขึ้นบนเลยนะฮะมีใครอยู่ในป่าหรือเปล่า
In a flash.
เพนด้านะฮะลงมานะ
Disappear!
ยังไงโอ้โห
Got it.
ได้ยินเสียงผมกด double หรือเปล่าไม่รู้นะฮะเมื่อกี้
Out of my way.
อ้าวเจมินายยังไง
I'm there. In a second.
เจมินาย เจมินายโอ้โห
Done.
ตื่นมาดูๆนะฮะเมื่อกี้
Die already! In a flash.
มาป้อมบนนะฮะ แยกล่างเอ้า
I'm there.
โอ้โหแยกล่างนี่ rune หายเลยเหรอ อ๋ออย่างนี้เอง
In a flash.
rune double ผมหายเลยนะเมื่อกี้
Done.
ก็จะมาป้อมบนนะฮะ
Rise.
เปิดดัดไม่มีใครนะฮะ
Disappear!
กดทำไมไม่รู้นะฮะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ได้ป้อมบนไปนะฮะ
You delay me.
swiftblade ยังไง ฟันไว้ทันนะฮะผม ไม่งั้นโดน
Rise.
สาหร่ายมันวิดอนนะฮะ ก็จะขึ้นป้อมบนนะฮะ
Right away.
ยังไงยังไง เมื่อกี้ว่ากะมาจันตินะโหทีนี้ ยังไง ยังไงโอ้โห โอ้โหยังไงมั่วซั่วถั่วเหลืองนะโอ้โหเป็นได้ยังไง โดนใบนะฮะยังไง ยังไง ผมอยู่ไหน ไปไหน อยู่นี่นี่เองนะผม
Rise.
เอาป้อมนะฮะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ก็ได้ป้อมนะฮะ โอ้โหเรียบร้อยนะอาเชอร์
You delay me.
โดนซูมไปนะฮะ ผมจะมาป้อมนะฮะ ดีไฟเลอร์นะฮะ
Out of my way. Right away. Die already.
A Hellborn barracks has been destroyed.
แตกไปแล้วนะผมป้อมอีกบาแหลกนึงนะฮะ เราแตกไปแล้วนะฮะ
Done. You delaney.
ยังไม่แตก อ้าวยังไม่แตก ยังไงเจมินาย ยังไง ยังไงเจมินาย ตายอีกทีนึง
You delaney.
เกาอีกทีนึง
I'm there.
สเกลอีกทีนึงโอ้โหไม่รอดนะฮะ ดีไฟเลอร์ตายเอายังตามผมมานะฮะ
I'm spent.
ไม่มาไม่มานะผม
I'm there.
อ้าว ใครหลุดอะดี ไฟเลอร์หลุดไปเลยนะครับผม
Right away.
เมื่อกี้สงสัยเขาจะหลุดนะ
Done.
หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมก็น่าจะได้
In a flash.
รูสโตนแล้วล่ะ
Got it.
ระวัง
One of your structures is under attack.
มีใครเข้าไปอ่ะ ทีนี้ engineer หรือเปล่านะฮะ
Done.
ดีไฟเดอร์หลุดนะฮะ
Got it. Right away.
ตอนนี้ก็
In a second, in a second, in a second, in a second.
สถานการณ์ ก็น่าจะดีอยู่ นะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะดีไฟเลอร์หลุดไป ก็ถือว่าดีอยู่นะฮะ เดี๋ยวซื้อเป็นดัดไว้นะ อันหนึ่ง มีจิตแอร์จัดไปนะฮะ จิเนนะฮะ อ้าว ยังไงอาเชอร์
In a flash.
ทันไหมผมทันไหม อาเชอร์ โอ้โหดึงมายิง อีกหนึ่ง ที
Now you see me.
Piece of cake.
โอเคครับผม
Kiss my ass.
ช่วยอาเชอร์ไว้ทันนะฮะลิ้นรัวแล้วนะฮะ
Now you don't. I'm there.
อาเชอร์เดินกลับบ้านนะผม มาไม่ทัน ได้ตายนะผมเมื่อกี้
Got it. Surprise.
คือแพนด้า
Right away.
เดี๋ยวแพนด้าตุ้ยนะฮะผมเมื่อกี้ อ้าวกำลังเชื่อม ต่อเข้ามานะฮะดีไฟเดอร์นะฮะ
I'm there. Out of my way. Right away.
ผมจะมาเนียนป้อมบนนะฮะ
Done.
ไม่ใช่ ป้อมล่างนะฮะ
Got it.
เนียนป้อมล่างนะมีใครมาหรือเปล่าไม่มีนะฮะ
In a flash. You Delaney.
แยกล่างยิงเลยนะฮะ มีใครมาเอาจิมินายฮะโอ้โห
Done.
ดึงต้นไม้หนีไว้ได้นะฮะเมื่อกี้โอ้
Right away.
ผมจะแยกล่างไปหรือเปล่า แยกล่างไปนะฮะเอายังไง โอ้โห โอ้โหยังไง
Done.
แยกล่าง
Right away.
คืนโอ้โหเกือบตายนะฮะ
I'm there.
สเกลมานี่ผมไม่รอดเลยนะเนี่ย เกือบตายแล้วผมเมื่อกี้โอ้โห
In a flash.
โดนลุมนะฮะ
Done.
ผมขอ
In a flash.
กลับบ้านละกับวาร์ปที่ป้อมนี่แหละปลอดภัยดีนะฮะ โอเคนะฮะ ลงไปใหม่นะฮะ
Right away. In a second. In a second. In a second. Done.
ไอเทมต่อไปผมว่าผมจะเป็น น่าจะเป็น PK นะ
In a flash.
หรือไม่ก็
Right away.
ไฟแบน เอาไว้ทำแยก ล่างนะครับผม
I'm there.
ระวัง
ดูก่อนนะ ฮะ
Right away. Done.
อ้าวมาวิดอนโดนฆ่าไปนะฮะ
In a flash. In a second.
ยังขึ้นไม่ได้นะฮะเขายังกันป้อมอยู่ นะฮะ
Right away.
ผมก็โอ้โหก็ได้รุ่นนะฮะ วินวอล์กนะฮะอีกแล้วนะฮะ
Done.
Invisibility.
ยังไงเจมินาย
Right away.
รอดไหม
In a flash.
จะทำยังไง โอ้โหไม่มีไม้ให้ดึงด้วยนะ
Done.
โอ้โหคลิปเยอะด้วย ยังไง ได้ไหม
In a flash.
โอ้โหเมื่อกี้ ไม่ทันนะฮะ
I'm there.
ตายไหม ตายไหม
Die already!
ตายไหมตายไหม ทีนึง
In a second, in a second, in a second.
Waste of time.
โอเคนะฮะ อ้าว swiftblade มายังไง
You delay me. Done. Die already!
โอ้โหเลนบนก็โดนฆ่าไปอีกนะฮะ
In a flash.
เลนบนก็ได้ฆ่าไปอีกนะฮะไม่ใช่โดนฆ่านะฮะ
Delay me. Done.
ผมก็จะมาป้อมล่างนะฮะ
Die already!
โอเคนะไม่มีใครนะฮะอ้าว swiftblade ยังไง
Rise.
ปั่นทันพอดีนะเมื่อกี้มันวิลอนปล่อยไปไม่โดนนะฮะ
Right away. Out of my way.
ก็จะมาป้อมล่างนะฮะ โอ้โหก็ยังไม่
Got it.
หนีไปไหนนะ swiftblade นะฮะ
Done.
ผมก็
Got it.
กลับมาแล้วนะ
Super awesome skills!
โอ้โห เลนบนโดนฆ่าไปนะฮะ
I'm there.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ผมจะออกเป็น PK แล้วกันนะ
Got it.
โอเคนะฮะ
In a flash.
มันจะพิ้วเหมือนเขาหรือเปล่านะไม่รู้นะ
Done.
ก็พาออกนะผมตามนี้นะฮะ โอ้โห
Surprise. Right away.
อือหือ
Got it.
แรงเหมือนกันนะฮะ แต่ไม่ได้อะไรเอาโหพี่จีเน่ยังไง
Right away. You delay me.
ยังไง โอ้โห
In a second.
โอ้โห
In a second.
นิดเดียว อือหือ
This deserves its own anthem!
โอ้โหสเกล ที่สเกลได้กระตาฟ้าเหรอเมื่อกี้ เห็นเหาะมาแต่ไกลเมื่อกี้
Out of my way.
swiftblade มาอีกนะฮะ ยังจะป้อมอยู่นะฮะ
In a second.
โอ้
Got it.
ผมตาย น่าจะตายนะฮะ โดนลุมขนาดนี้นะไม่เหลือนะ ก็ตายไปนะฮะ โดนปลดนูโดนทุกอย่างนะฮะ ทุก skill ลงที่ผมหมดนะฮะ ยังไง โอ้โห สเกลได้กระทาฟ้านะเมื่อกี้ โหมาได้ไกลนะมามิดอนหลับเลยนะฮะ ตอนนี้อาเชอร์กำลังเนียนฮะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
กำลังเนียนบนอยู่นะฮะ
ระวัง
A Hellborn barracks has been destroyed.
ก็ได้ป้อมไปนะแต่ว่าจะเหลือไหม ไม่รู้นะฮะไม่น่าจะเหลือนะฮะ ไม่น่าจะเหลือนะฮะตุ้มเรียบร้อยนะฮะ อิสเลเยอร์จัดไปหนึ่งดอกนะฮะผมหลับ ผมก็เกิดแล้วนะ
Done.
ผมจะไปที่เลนกลางนะฮะ
Regeneration.
จะไปเอาป้อมกลางนะฮะ มี ใครไปด้วยหรือเปล่า
Right away. Die already!
อ้าว อะไรผมดิจิเนียผมบิงไปติดต้นไม้นะฮะผม
Got it.
ออกไม่ได้นะฮะ
Done.
<laughs>
Disappear!
หาอีกแล้วนะครับผม
Yeah!
รออีก
Got it.
10 ปีนะฮะ
You clean.
มาแล้วนะฮะ
Right away.
โอ้โห อยู่เพียบเลยนะครับผมเมื่อ กี้
I'm there.
เจอใครหรือเปล่านะฮะ
Surprise!
ไม่มีใครนะฮะ
Done.
โอ้โห
I'm there.
ผมไปดูรูนก่อนมีรูนไหม
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ป้อมล่างก็แตกนะฮะ
In a flash.
แล้วก็ตายไปนะผมจะพิเศษ เป็นไลเชอร์นะฮะฆ่าไป
Got it. In a flash.
มีใครหลงมาอ้าว
Got it.
โอ้ มันจะเรียบร้อยนะ
Disappear!
โอเคจะมีนายนะ ฮะ
In a flash.
โอริจิแน่ฆ่าไปอีกแล้วนะฮะ
Right away.
ขอระหว่างที่เขาฆ่ากันนะฮะ
Done.
จะไปช่วยหรือเปล่า
You
ต้องไปสิฮะ
clean.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เขาไม่ทันนะเขาหนีไปก่อน นะ เอาวิสเลเยอร์โอ้โห
Just a couple of more for epic beatboxing.
สเกลยังไง สเกลยังไง
In a second.
ผมโอ้โห
In a second. Surprise.
ไม่ทันนะฮะ ลืมกดดัดอีกนะฮะเมื่อกี้
Delay me.
กดทำไมตอนนี้นะ
I'm there.
A Hellborn barracks has been destroyed.
แล้วก็ได้บาแลกไปนะฮะ
A Hellborn barracks has been destroyed. A Hellborn barracks has been destroyed.
ก็น่าจะจบลงแล้วนะผม ใช่หรือเปล่านะ
In a flash.
ยังไม่กดนะฮะ
Right away. Done.
โอ้ แพนด้า โดนอันติโอ้โห
I see a new avatar in your future.
เรียบร้อยนะผม
Serial killer. Ultimate warrior. Double tap.
ตายไปนะฮะ ตรงที่ผมคนเดียวนะฮะ
Legendary. Hat trick.
โอเคนะฮะ ก็น่าจะจบลงแล้วนะฮะ
Who's your daddy? Legion wins!
ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ